ก่อนดูคลิปกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ มิวศุภศิษฏ์ อาร์ตภาคภูมิ ปรับความเข้าใจกันแล้ว ขอโทษซึ่งกันและกัน จบคดีหมิ่นประมาท เรื่องก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทางด้านพระเอกหนุ่มมิวศุภศิษฏ์กับอาร์ตภาคภูมิ ที่ล่าสุดวันที่ 10 มีนาคม 2566 มิวศุภศิษฏ์ได้แชร์โพสต์จากหนุ่มอาร์ตโดยระบุข้อความว่าเรื่องราวระหว่างอาร์ตกับพี่มิวเกิดจากความเข้าใจผิดซึ่งกันและกัน และในวันนี้อาร์ตได้มีการพูดคุยทำความเข้าใจกับพี่มิวในศาลแล้ว จึงมีเจตนาที่จะลงข้อความขอโทษพี่มิวไว้ณที่นี้ นับจากนี้ทั้งอาร์ตและพี่มิวจะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกต่อไป เนื่องจากเรื่องราวนี้ได้ยุติลงในศาลแล้ว ซึ่งหนุ่มมิวก็ได้แสดงความเห็นเพิ่มเติมไปว่าขอบคุณครับ พี่ไม่ติดใจอะไรแล้ว ขอให้แฟนคลับทั้งสองฝ่ายติดตามผลงานของแต่ละคนต่อไปครับ ต่อมาทนายนิด้าได้โพสต์ในอินสตาแกรมของตัวเองเผยภาพคู่กับหนุ่มมิว พร้อมระบุแคปชั่นว่าวันนี้เป็นวันนัดสืบพยานคดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาระหว่างมิวกับอาร์ตแต่สามารถจบลงได้เป็นที่เรียบร้อย คดีตั้งแต่ตอนนู้นจบลงแล้วในตอนนี้มีการปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน น้องอาร์ตขอโทษพี่มิว พี่มิวขอโทษน้องอาร์ตฝากถึงแฟนคลับแต่ละฝ่ายสนับสนุนผลงานของศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบกันต่อไป และมีสติในการใช้ข้อความไม่ให้ไปทำร้ายใครกันนะคะ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับ